ตำมะขามน้อยใส่น้ำปู นอนตื่นขึ้นมาก็เสาะหากันแต่เรื่องกินเนาะ <laughs> ถ้าอยู่บ้านก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกนะเนาะ อันนี้คือจะตำมะขามน้อยกับข้าวเนาะเจ้า กินกับข้าวนึ่งเหมาะ <laughs> ใส่พริกกับใส่กระเทียมลงไปเจ้า พริกขั่วจะหอมนะคะ อันนี้มะขามแพ็คนี่หนึ่งร้อยบาท หรือว่ายี่สิบโคน หนึ่งขีด ประมาณขีดหนึ่งเจ้า ค่ะ จะเอาไปล้างก่อนนะคะ สูตรไผสูตรมันนะ วันนี้สมศรีจะใส่น้ำปูลงไปด้วย อันนี้จะเอามะขามลงไปตำให้มันละเอียดกันเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวมันคบได้ มันเค็ดเคี้ยวเนาะ <laughs> มันส้มมันก็จะเค็ดเคี้ยว ความอยาก ได้กินเมินแล้วเจ้า สมัยแต่ก่อนเป็นละอ่อนนะกิน เอาข้าวนึ่งจ้ำเนาะ ไปเล่นไปวิ่งเล่นที่ไหนมา หรือว่าไปโรงเรียนกลับมาน่ะ กินกับข้าวนึ่ง เอาข้าวนึ่งจ้ำ ใส่น้ำตาลลงไปเจ้า ใครชอบหวานก็ใส่หวานเนาะ อันนี้จะใส่น้ำปูนะคะ น้ำปูเนี่ยอย่างมันดำมีคนถาม ตอนที่จันแก้วบัญญาน้ำปูมันเป็นน้ำปูมันไอ้อย่างไรน้ำปูมันมันอืมมันปูมันก็เลยออกเป็นสีเหลืองๆเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเจ้า ใส่น้ำปูลงไปแค่นี้แหละ แล้วก็สวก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 โคเลโคเลให้มันเข้ากัน สูตรไผสูตรมันเนาะ กับข้าวไวละอ่อนนะคะ กินกับข้าวนึ่ง ตอนเลิกหลังเลิกเรียนนะเหมาะขนาดนี่เจ้า เสร็จเรียบร้อย ตำมะขามน้อยใส่น้ำปู จานนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ <laughs> สาวโคนเจ้าแพ็คหนึ่ง มา กินมะขามตำมะขามค่ะ เอาอย่างมากับ มันถึงจะเปิง <laughs> อยู่บ้านจะเอาใบหนุน ใบหนุนกับ ใบหยอดหยอดขนุนอ่อนๆน่ะ มากับกับตำมะขามอ่ะ มันลำดีนะ แต่อันนี้มันมีอย่างกับละแคบหมูก็แล้วกัน กับผักสลัดมันกำเปิงน่ะเนาะ สมัยเป็นละอ่อนไผ่เคยกินพ่อง ตำมะขามใส่ กินกับข้าว วันมา ไปวิ่งเล่นเนาะ กลับมา ผมพูดจะยังหยังกินตามขามกับ เอาข้าวนึ่งจำล้ำนะ เหมาะน่ะนะ ส้มๆเผ็ดๆ อืม อร่อย ล้ำอ่ะ ส้ม ส้มแต่ เคี่ยวไม่ได้หรอกหมับเลยเนาะ <laughs> ถ้าเอาข้าวนึ่งจ้ำมันล้ำหน่อยนะ ไม่ไม่หมู ช่วงนี้มะขามนักนะบ้านเฮาอะ นัวขนาด ล้ำล้ำ หรือข้าวนึ่งเหมาะขนาด ขีดละ อร่อยอะ <laughs> มะขามน้อย เขารวยถ้ายังเคยกิน <laughs> ยังน้ำเสียกินมัน สมัยเป็นละอ่อนนะ ตั้งแต่ไงนี่มันได้กินเจ้า อาหารหรูนะเนี่ย สำหรับคนจน ละอ่อนตามบ้าน ลำเตอะ ได้กินเหมือนละ อร่อยอะ เคี่ยวหนักกำได้ เค็ดเคี่ยวหมาบลื่น